ไปแล้วค่ะ แหมเขาใส่เสื้อมาได้แบบสีกลมกลืนกับเมล่อนนะ โอ้โห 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 คุณบู้
เริ่มจากตัดตัวนี้ก่อน
ครับผม ตัดตัวด้านในก่อนนะครับการใช่ครับ
ตัวด้านในตัวกิ่งนี้นะครับ
อ่า
ครับผม โอเค
เมลอน เมลอน อย่าหล่นนะ อืม หวานมาก อร่อย นี่ไงป้าย เถียงนาเมล่อน ร้านอาหารกาแฟสดเบเกอรี่ สวนเมล่อนองุ่นห้องพักเนี่ย ตามป้ายไป ลงไป ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
ไม่มีคนแม้แต่คนเดียว
มันใช่หรือเปล่า เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูข้างในกันนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นบัตรเข้าชมอยู่ได้หนึ่งปีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าต้องเอา
ยี่คนละยี่สิบบาท
ใช่
แต่ว่าต้องเอาบัตรต้องเก็บบัตรไว้แล้วก็ต้องเอาบัตรมาถือ
ใช่ค่ะ
นี่ครับผมวันนี้มาตัดได้เลยนะครับลูกค้า
เคยตัดเมลอนมาก่อนไหมจ๊ะ
กำลังอร่อยเลย
ไม่เคยค่ะ นี่ครั้งแรกค่ะ
คือเราเป็นแหล่งแหล่งเรียนรู้ทางการเกษตรอินทรีย์นะครับ
ค่ะ
คนที่เข้ามาศึกษาดูงานก็จะได้เห็นว่าการทำเกษตรอ่ะเขามีวิธีการทำอย่างไรนะฮะ
จะเป็นโรงเรือนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราเป็นสวนลอยฟ้านะครับ
อ๋อเป็นสวนลอยฟ้า
ก็คือว่าเราลอยอยู่บนอากาศกลางน้ำนะครับ
ห้ามจับลูกเมลอนนะคะ
ครับผม ก็เมลอนด้านนี้จะเป็นสายพันธุ์ก็เรียกว่าอาซาฮีครับ
อาซาฮี
ด้านนี้จะเป็นอาคาเนะ
เป็นของญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
ญี่ปุ่นแท้ๆเลยครับ
อันนี้อาคาเนะ
อาซาฮีเนี่ย ชื่อเขาก็คือว่ารุ่งอรุณแห่งยามเช้านะฮะ
อืมค่ะ
ครับผมเป็นเมลอนเนื้อส้มนะครับ ลักษณะเขาก็จะมีผลใหญ่กว่าอาคาเนะนะครับ
อ๋อ ค่ะ
สายพันธุ์นี้จะกินกรอบนะครับ
เออใหญ่กว่า
หมายความว่าเวลาแก่แล้วก็คือสามารถตัดแล้วก็แช่เย็นกินได้เลย แต่บางสายพันธุ์ตัดแล้วยังกินไม่ได้
อ๋อ
จะต้องปล่อยให้สุกก่อนเขาเรียกว่ากินนุ่มนะฮะสายพันธุ์นี้เขาเรียกว่าเนื้อส้ม
อืม
อันนี้ก็คือเนื้อส้มนะครับ ส่วนอากาเนะเนี่ยลูกเขาจะกลมและเล็กกว่า ขนาดผลเขาจะเล็กกว่าไอ้เจ้าอาซาฮีครับผม
ค่ะ อันนี้คือแบบเหมือนใกล้เก็บได้หรือยังอะคะไซส์นี้
คือการจะเก็บได้เนี่ยเขาจะดูที่อายุเห็นไหมครับ จะมีสีอยู่ เมลอนเนี่ยหลังจากผสมเกสรเนี่ยสี่สิบถึงสี่สิบห้าวันอ่ะถึงจะตัดได้
ค่ะ อ๋อ ก็คือใส่ไอตัวสีแดงนี้ไว้เพื่อให้รู้
วันอาทิตย์เพื่อรู้ว่าผสมวันอาทิตย์
อ๋อค่ะ
เราจะนับวันนะครับ นับวันแล้วค่อยตัด อย่างอย่างเมื่อวานนี้ตัดตัวสีสีม่วงไป
อ๋อ
คือได้อายุ วันนี้เป็นรอบของสีแดงนะครับ
อืม
สีแดงก็คือตัดได้แล้ว แล้วก็ต้นหนึ่งจะจะปลูกได้แค่หนึ่งต้นหนึ่งลูกต่อหนึ่งลูกนะครับ
อ๋อ
พอเราตัดเสร็จปุ๊บเราก็ต้องถอนทิ้งเลยนี่ฮะเขากำลังเก็บ
แล้วนานไหมคะกว่าจะได้ลูกอีกทีหนึ่งอะคะถ้าปลูกใหม่
สามเดือน
อ๋อค่ะ
แต่ว่าก่อนที่เราจะปลูกเนี่ยเรามีการทำเนอร์เซอรี่
ค่ะ
เนอร์เซอรี่ประมาณร้อยสิบห้าวันก็คือเรามีเรือลงเนอร์เซอรี่
อ๋อค่ะ
พอเราทำเนอร์เซอรี่เสร็จปุ๊บสิบห้าวันปุ๊บเราลงปลูกได้เลยเราจะเราจะร่นเวลาไป
สิบห้าวัน
ใช่ครับ
ค่ะ นี่นะคะ อาซาฮิอีแล้วก็ข้างนี้อาคาเนะ
ครับผมด้านนี้จะเป็น Emerald Gold นะครับ
เอมาโลโก
ก็คือเป็นเมลอนสายพันธุ์เนเธอร์แลนด์
โอ้ ค่ะ โกเลย
ใช่ครับตัวเนี้ยจะต้องกินนุ่มพอเราตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องให้เขาปล่อยให้เขาสุกก่อน
<laughs> ค่ะ ค่ะ
สายพันธุ์เนี้ยจะมีความหวานน้อยกว่าด้านนี้แต่ว่ามีความหอมมากกว่า
อืม
ครับอันนี้เขาจะเรียกว่าหอมเขาเรียกว่ากาเลียหรือ Emerald Gold นะครับ
ค่ะ
ระบบฟาร์มของเรามันจะเป็น smart farm นะครับก็คือเราใช้มือถือสั่งงาน สายพันธุ์คิโมจิก็จะลูกจะเล็กกว่าสายพันธุ์อาซาฮีนะฮะ
ครับ
ครับ
อืม
อันนี้ครับไอ้ลูกพวกนี้ทานได้หมดเลยเอามาแกงส้มนะครับ
อืม
อืม
ต้องเก็บโอ้เยอะไม่ใช่น้อยครับแกงส้มอร่อยมากแล้วก็จิ้มน้ำพริกนะฮะตรงนี้
ครับ
อืม
ก็คือมันผสมติดเองใช่ไหมครับอันนี้
ใช่ครับมันจะติดเองตามธรรมชาติซึ่งโดยหลักแล้วเราจะไว้แค่ลูกละต้นพอแต่ถ้ามันลูกใหญ่ปุ๊บเราต้องเอาออกเพื่อไม่ให้มันดึงดึงสารอาหารออกจากลูก
ครับ อืม
อ๋อ ว้าว อันนี้ดูสว่างสดใส
ตัวนี้จะเป็น Emerald Gold นะฮะ
Emerald Gold
Emerald Gold นี่ผมเอาไว้ทำไวน์
อืม
อืม
มูลค่าของไวน์ผมจะขึ้นมามากกว่าขายลูกถ้าโดยหลักนะครับแต่โดยหลักแล้วลูกค้ามาปุ๊บเราก็แบ่งขายไป เพราะว่าเราอยากให้ลูกค้าแบบ
อ๋อ
entertain นะครับ
ครับ
แต่จริงๆแล้วของพวกนี้ไม่พอสำหรับทำไวน์นะครับ
อืม
อืม
ไวน์ไวน์ที่ที่ผมทำอ่ะผลิตผมใช้ยีสต์ธรรมชาติคือมันเป็นสุดยอดของไวน์เลยครับ
เพิ่งรู้ ค่ะ
ครับ
เพิ่งรู้ว่าเมลอนทำไวน์ได้
อาจจะปกติไม่ค่อยทำเพราะว่า
ฮัลโหลสวัสดีครับ
มันแพงใช่ไหม
ราคาอาจจะสูงอ่า
เยอะมากเลย
จะบอกแต่ก่อนมันเป็นนะแต่ก่อน
ครับเรือนโรงนู้นเพิ่งเก็บไปอันนั้นมีโดริลูกค้ามา
อ๋อ
อ๋อค่ะ
ไม่ทัน
ครับ
สีเขียวใช่ไหมคะ
คือเราจะพยายามปลูกปลูกไม่ไม่พร้อมกันเพื่อลูกค้าจะได้มีเมลอนทาน
มีเป็นเป็นช่วงตลอดใช่ไหมครับ
เออ
ใช่ครับแล้วก็อันนี้จะเป็นทางลงแพนะครับ
ไปต่อ นี่ไงสวนลอยน้ำ
ครับของเราจะอยู่กลางน้ำเลยครับ
ลอยอยู่บนน้ำ โอ้โหยาว ยาวไปนู่นเลย อันไหนบุ
วิธีการเลือกเมลอนนะครับให้ ใบตัวนี้นะครับ ใบถ้าเขียวเข้มเนี่ยหมายความว่าการดูดสารอาหารของน้ำตาล ยังน้อยแต่ถ้าใบมันจะเริ่มเหี่ยวแห้ง
ใบเริ่มเฉา
การดูดน้ำตาล
อืม
นะครับ
มันจะดูดเข้าไปลูกเยอะ
อ
ครับ
ืม
อ๋อ
แล้วก็ดูตรงพวกขั้วนี่นะครับ
ครับ
แล้วก็ดูอายุครับเนี่ยถ้าลูกค้าจะเลือกปุ๊บเราก็จะเดินดูแล้วว่าหนึ่งต้องเป็นสีแดง
อืม
อืม
ครับผมสีแดงสอง
ครับ
ก็คือ
ขั้วมันจะต้องขึ้นเยอะๆแบบแบบนี้
อืม
นะครับอันนี้
คั่ว
อันนี้จะเป็นวันของเมื่อวานอันนี้อันนี้จะแก่กว่านี้วันหนึ่ง
อ๋อ ครับ
ค่ะ
เนี่ยฮะถ้าลูกค้าจะทานนะ
ให้พี่ตัดเลยครับ
ให้ผมตัดใช่ไหมครับ
เดี๋ยวมีนซูม
วิธีการตัดเมลอนนะครับเราก็จะตัดประมาณตรงนี้นะครับ
อืม
ตัดปุ๊บ
อ๋อ มันก็ยังอยู่ด้วยเชือก
ก็จะลอยได้
ใช่ครับพอตัดเสร็จแล้วปุ๊บตัดตรงนี้ออกก่อน ตัดไฟออกนะครับ
อืม
เสร็จแล้วเราก็ปลดเชือกออก อันนี้ทานสดๆเลย
อืม
เทคนิคการทานเมลอนมีอีกนะครับ ไม่ใช่จบแค่นี้นะ
<laughs>
หนึ่งการการทานเมลอนเนี่ย เราจะต้องเอาเมลอนเนี่ยไปคว่ำลง คว่ำลงในตู้เย็น
เพื่ออะไรคะ
ก่อนทานหนึ่งคืน เพื่อให้โดยหลักแล้วเมลอนเวลาสุกนะ
อ้าว
เขาจะปิตรงนี้
อ๋อค่ะ
ถ้าเราคว่ำไว้ตัวเนี้ยตูดเขาจะปลอดภัยเราจะเก็บไว้ได้นาน แล้วเราก็จะแช่เย็นคืนหนึ่งเพื่อให้ได้รสชาติที่ดี
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเมลอนมันอร่อยอ่ะ
อืม
ผ่าวันนี้กินก็อร่อยแล้ว
ครับ
ครับ แต่ว่าถ้าแช่เย็นก็จะได้รสชาติมากขึ้น
อืม
ครับผม
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะเข้าไปเข้าชั่งนะครับ
ครับ
เข้าเครื่องชั่งแล้วก็อันนี้ไปทานที่บนคาเฟ่ได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ นี่ได้มาแล้ว
มันมันเลิกกินได้แล้วจ้ะ
อ่าโอเค เดี๋ยววันนี้เราก็จะเริ่มตัดอาคาเนะกัน
ใช่จ้ะ
เดี๋ยวจะลองอาคาเนะไปไปลองสักลูก
อ๋อ
ครับ
ครับ
ได้ครับเอาเอาเลยครับ เริ่มจากตัด ตัวนี้ก่อน
ครับผม ตัดตัวด้านในก่อนนะครับการใช่ครับ
ตัวด้านในตัวกิ่งนี้ใช่ไหมครับ
อ่า
ครับผม โอเคครับแล้วก็แต่งแล้วก็แต่ง
มันก็จะเป็นลูกลอยอย่างนี้
แต่ง
ใบครับ
เอาใบออกใช่ไหมครับ
ใช่ครับเอาใบออกครับ ให้เหลือเฉพาะก้านหลักๆไว้ก้านตัวทีครับเรียกก้านตัวทีใช่
อย่าไปตัดเชือกเขานะ
ใช่ครับเนี่ยพอมันแก่จัดเราจะสังเกตนะครับเขาจะเริ่มมีอาการซึมๆนิดนึงอ่าอย่างเงี้ยครับ
ไม่ตัดเชือก อ๋อ
อ่า
ครับ อันนี้คือแก่จัด
ครับแล้วก็เอาเชือกออกเนาะ
อ๋อ
อันนี้คือผักกินได้เลย
ครับ
อ๋อครับ
ลูกนี้เอาไปทานที่บ้านก็ได้ครับ
ค่ะ
ครับ
หรือจะทานลูกนี้หรือจะเอาลูกนี้ไปทานที่บ้านก็ได้
ได้ได้ครับ นี่นะ
นี่ได้แล้ว
ครับผม อันนี้จะเป็นอาคาเนะ
ฝีมือบู้
โลครึ่งนะคะก็จะลูกเล็ก
โลครึ่งนะคะลูกเล็ก
ก็ลูกใหญ่
นี่ลูกใหญ่
ลูกใหญ่จะสองโลสามค่ะ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราผ่าลูกหนึ่งเป็นลูกเล็กก่อนก็ได้ค่ะ ว้าว
อ้าว
สีสวยมาก ว้าว นี่ ได้แล้วเมลอนของเรา <laughs> พรีเซนเตอร์แล้วหนึ่ง อ้าวชิมเลย
นี่นะครับตัดสดๆจาก ต้นเลย
นี่ ดมก่อนดมดมดม
หอม หอมเมลอน
อืม
ชิมแล้วนะ อืมกรอบ หวาน
หวานไหม
หวาน
หวานนะ
กรอบกรอบแล้วก็หวาน นี่คือมาจากต้นแบบจริงๆเมื่อกี้เลยอะ
สดๆจากต้น
เลือกเองด้วย
ตัดเองด้วยป่ะลูกเนี้ยลูกนี้พูดตัดเอง
อืมตัดเองด้วย อร่อยอร่อยแนะนำ
ลืมดม อืม หวานมาก อร่อย
อุ้ยเสียงกรอบมากเลย
อืม ต้องกัดให้ได้ยินใกล้ๆป่ะ อืม หวานมาก อร่อย อันนี้ที่เราเอากลับบ้านเขาก็จะแรปพลาสติกให้เราด้วยนะคะ มีคนติดใจนะคะกำลังจะเดินไปตัดอีกลูกหนึ่ง
ติดใจเราต้องตัดตัดเพิ่มแน่นอนไม่ไหวแล้ว
ตัดต้นอะไรคะ
ตัดต้นนี้ค่ะ
ต้นนี้ เอ้ย นี่มันไม่ใช่เมลอน
เอาเหรอ นี่สีม่วง ลูกนี้แหละค่ะ
ลูกนี้นะ
ที่จะโดนเราตัด
สีม่วงนะ
ลูกนี้แน่นอนค่ะ
เย้ โอ้โห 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 เขาดูถึงก้นเลยค่ะ เพราะว่าก้นมันต้องแตกๆหน่อยใช่ปะ
เปิดเปิดกระโปรงดู ไม่ก้นต้องไม่แตก
เอาเหรอ ไหนขอดูก้นหน่อย อันนี้ไม่มีรอยแตกเลย
ลูกไหนครับอ๋อ
ลูกนี้
ลูกนี้เป็นพันธุ์อาซาฮีนะครับ
นี่เพราะว่ามันสีม่วงแล้ว
สีม่วงแปลว่าอะไรเอ่ย
สีม่วงก็คือจริงๆจะตัดได้เมื่อวาน แต่ว่า
อ๋อ
เออ เราตัดวันนี้ก็ได้
อืม
พร้อมแล้ว
ในนี้ครับแชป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  มาดูเขาต้องตัดยังไงครับ
ตัดตรงนี้ก่อนหนึ่ง
ตรงไหนครับ
กลัวมันร่วงเหมือนกันนะ
นี่ตัดแล้วแล้วเป็นไงเมลอนมันลอยได้เหรอเนี่ย
นี่ แล้ว ลอยได้ลอยได้
ไม่ธรรมดา
เอ๊
นี่
แล้วเขาบอกให้ตัดใบทิ้ง
นี่แล้วเขาต้องตัดใบนะครับแป๊บนึงนะครับ
นี่ตัดแล้ว แล้วก็นี่ตัดใบ
นี่
อันนี้ต้องตัดอีกปะ
ต้องตัดแล้ว
เย
เสร็จแล้วเราก็ทำยังไงต่อ
้ ลูกใหญ่นะลูกนี้
อืม
สีแดงครับ
เอาสีม่วงเลยค่ะอันนี้
สีแดงกับสีม่วงใช่
ครับ
ค่ะ
ครับผมอันนี้จะเป็นวันเสาร์
ได้แล้ว
ครับ
ครับผมวันเสาร์ก็จะแก่กว่าวันอาทิตย์
ค่ะ
อืม
ครับเนี่ยอย่างสีแดงตรงนี้ก็โอเคแล้วครับมันจะเริ่มแตกขั้วครับอย่างนี้ครับแล้วก็ใบ
ครับ อืม
อืม
เหี่ยวอย่างเงี้ยนี่คือนะ
แต่อันนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้
ครับ
ตัดไปแล้ว
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นเรื่ององุ่น
นี่ องุ่น
ครับ องุ่นนี่ก็จะเป็นสายพันธุ์ก็เรียกว่า Beauty Seedless นะครับก็คือองุ่นไร้เมล็ด
ค่ะไม่ไร้เมล็ด
อันนี้ผมยังไม่ได้ทำดอกนะครับ ก็คือจริงๆการทำดอกอ่ะเขาต้องรอให้ก้านเขาแก่ก่อนแล้วค่อยตัดแล้วก็เด็ดใบออก
อืม
แต่ปรากฏว่าเขามีบางลูกเขาออกมาก็ก็จะได้เห็นลูกอยู่ นี่นะครับเขาจะมีลูกให้เห็น
อ๋อ
ครับ
ยังไง
ตอนตอนที่เขาออกใหม่ๆเขาจะเขียว แล้วเขาก็จะเปลี่ยนสีนะครับเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเป็นน้ำตาล
ค่ะ
พอจะสุกเขาจะเป็นสีดำดำเข้มเลยอันนี้คือยังไม่ได้แก่นะฮะ
อืม
องุ่นเนี่ยปกติเขาต้องพุนลูกนะเขาต้องแต่งลูกแต่นี่ผมไม่ได้แต่ง
อืม ค่ะแต่ง
เนี่ยเอาขึ้นมาสวย
ค่ะน่ารักอะ
ครับผม
อันนี้นะคะค่าเสียหายก็ถือว่าไม่แพงนะเพราะว่าเมลอนนะเขาคิดเราแบบมาที่ร้านอย่างเงี้ยเนาะเขาคิดแค่กิโลละแปดสิบเองอะที่เราซื้อทั้งหมดสามลูกนะคะแล้วก็รวมเครื่องดื่มอีกสองแก้วเครื่องดื่มก็ราคาประมาณแก้วละประมาณห้าหกสิบอะไรอย่างเงี้ยก็แค่ห้าร้อยกว่าบาทเองอะค่ะไม่ถึงหกร้อย
ใช่ อืม ใช่
อืม ก็ดีไหม
ดีมาก ก็ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆเนาะปกติไม่เคยแบบไปสวนเมลอนหรือไปสวนไหนแล้วแบบใกล้ชิดขนาดเนี้ยได้ตัดเองกับมือแล้วที่ตัดมาเรากินได้เลยนะตอนนั้นเลย
เออ
ประทับใจค่ะ <laughs> สำหรับคนที่ไม่เคยเนาะก็ดีได้ได้ลองทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆค่ะ
ใช่ใช่ สดๆเลย ก็แวะมาได้ที่นี่ที่ <laughs> เถียงนาเมลอนคาเฟ่
เถียงนาเมลอนคาเฟ่ครับ
โอเคไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบายฟิว
จ้ะกลับแล้วจ้ะหิ้วเมลอนกลับบ้าน
หิวแล้วอะต้องแวะกินอะไรหน่อยเนี่ยมาแล้วกินหน่อย
ไม่ได้ ขายเมลอนเหรอคะ
อ่ะ